เรื่อง หลวงตาพาพ่อพ้นนรก โดยคุณนุ่น เสียงอ่านโดยโจโฉ เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณนุ่นซึ่งเป็นสุภาพสตรีนะครับ ดังนั้นจึงขออนุญาตเปลี่ยนสรรพนามจากหนูเป็นผมและจากคะเป็นครับเพื่อความเหมาะสมในการอ่านนะครับ คุณหลวงครับนุ่นมีเรื่องที่จะเล่าให้ลุงหลวงทราบหลายเรื่องครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลวงตากับครอบครัวของนุ่น ผมไม่กล้าที่จะเล่าให้ใครฟังมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นกับผม ผมเก็บเรื่องนี้ไว้นานพอสมควรพูดให้ใครฟังเดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อคิดไปต่างๆนานา มันเป็นเรื่องที่เกิดกับผมแม่และน้าของผมในครอบครัวของผมเอง ใครฟังดูแลอาจคิดว่าไม่เป็นเรื่องจริงอาจคิดว่าผมฝันไปหรือคิดไปเอง ผมขอเรียนคุณหลวงว่าเรื่องทั้งหลายที่ผมจะเล่าให้ลุงหลวงทราบเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมจริงๆ แล้วแต่นะครับลุงอาจไม่เชื่อผมอีกคนก็ได้แต่ผมไม่ได้เพ้อเจ้อไม่ได้ฝันไป มันเกิดขึ้นกับตัวผมซึ่งทำให้ผมศรัทธาในพระหลวงตา ผมเล่าเพื่อให้ทุกคนได้ทราบไม่ได้โอ้อวดหรือต้องการอะไรทั้งนั้น ผมเสียดายที่ผมรู้ความจริงที่เกี่ยวข้องกับพระหลวงตาช้าไปหน่อยแต่ก็ไม่เสียใจเพราะผมได้ประจักษ์ในความเมตตาของพระหลวงตาที่ไม่มีที่สิ้นสุดยังดีกว่าที่ไม่ได้พบกับท่านนะครับ ทุกข์ที่สุดในชีวิต คุณหลวงครับผมกับพ่อสนิทกันมากตั้งแต่ผมยังเล็กๆผมอยู่กับพ่อคลุกคลีกับพ่อมากกว่าแม่แม่มักไปทำบุญกับพระหลวงตาอยู่บ่อยๆไม่ว่าจะเป็นที่สวนแสงธรรมหรือที่วัดป่าบ้านตาด แม่ผมมีความเคารพนับถือเลื่อมใสในพระหลวงตาอย่างสม่ำเสมอ ทุกครั้งที่พระหลวงตามาพักอยู่ที่สวนแสงธรรมแม่และน้าจะไปใส่บาตรฟังเทศน์ไม่ได้ขาด ผมกับพ่อจึงถูกปล่อยให้อยู่กับบ้านตามลำพังสองคน ผมมีความรู้สึกว่าแม่ทิ้งผมและพ่อหมกมุ่นอยู่แต่กับพระหลวงตา พ่อซึ่งไม่ชอบพระหลวงตาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วคอยว่าแม่และติบ่นเรื่องหลวงตาในทุกๆเรื่อง ถึงขนาดที่ว่าพ่อเรียกท่านว่าอีตาบัว ซึ่งพ่อกับผมก็จะขำหัวเราะเห็นเป็นเรื่องตลกกันทุกครั้งที่แม่ออกจากบ้านไปทำบุญกับหลวงตา พ่อผมเป็นคนชอบดื่มเหล้าสูบบุหรี่เป็นผู้ที่หลงอยู่กับทางโลกเหมือนผู้ชายทั่วไป ด้วยเหตุที่ผมติดพ่อผมจึงเชื่อตามประสาพ่อลูกทำให้ไม่ชอบหลวงตาเหมือนพ่อทุกอย่าง ต่อมาพ่อเจ็บหนักทั้งที่อายุไม่มากนักเป็นโรคมะเร็งปอดและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ผมจึงขาดที่พึ่งจิตใจหดหู่ร้องไห้เสียใจเป็นเวลาสองเดือนเต็มๆชีวิตผมคลุกคลีอยู่กับพ่อมาโดยตลอดตั้งแต่เล็กจนโตไปไหนมาไหนก็ไปกับพ่อ แม่ก็อยู่ในโลกของแม่เป็นนักเขียนนวนิยายและไม่ค่อยได้อยู่กับบ้าน ถ้าไม่ยุ่งเรื่องหนังสือก็ยุ่งเรื่องทำบุญหมุนเวียนเช่นเนี้ยไม่จบไม่สิ้น ผมจึงเป็นคนไม่ค่อยจะเรียบร้อยเหมือนคนทั่วไปแม้มีแม่เป็นตัวอย่างในความอ่อนหวานนุ่มนวล แม่ผมจบการศึกษาจากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พ่อเป็นทนายความ ฐานะของแม่และพ่อทำให้ผมไม่ลำบากในเรื่องการเรียน ผมจบจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ครอบครัวของผมเป็นครอบครัวที่สบายๆไม่มีเรื่องลำบากอะไรยกเว้นตอนแม่ไม่อยู่บ้านไปทำบุญบ่อยๆผมจะเหงาอย่างที่บอกลุงไว้แล้ว เมื่อพ่อมาจากผมไปอีกคนผมจึงขาดที่พึ่งเกิดความเครียดมากที่สุด แม่เป็นห่วงผมมากแม่เสียใจที่พ่อจากเราไปก่อนเวลาอันควรแม่จึงพักอยู่กับบ้านไม่ค่อยไปไหนเหมือนเคยแต่เรื่องทำบุญแม่ยังแน่วแน่ไม่เปลี่ยนแปลงยังชอบไปทำบุญเหมือนเดิม ผมกับแม่ใส่บาตรให้พ่อทุกวันแม่พยายามให้ผมได้ใส่บาตรเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้พ่อ ผมจึงทำทุกวันเพราะคิดถึงพ่อ ขาดพ่อไปคนบ้านก็เงียบเหงา คนบ่นเรื่องอีตาบัวก็หายไปแล้วไม่ได้ยินเสียงอีก ผมต้องอยู่กับบ้านเพื่อใส่บาตรหวังให้พ่อได้รับอานิสงส์ตามที่แม่บอกทุกวัน แม่คอยเรียกให้ตื่นทันใส่บาตร แรกๆก็ลำบากหน่อย แม่แซะผมออกจากเตียงไม่ค่อยได้เพราะผมตัวใหญ่มาก กลางคืนผมก็เอาแต่ร้องไห้ไม่หลับไม่นอน ย่าซึ่งอยู่คนละบ้านต้องมาอยู่กับผมเป็นเพื่อนใส่บาตรให้พ่อด้วย ความตั้งใจคืออยากให้พ่อได้บุญจากการใส่บาตรของผม ย่าหาของที่พ่อชอบตอนที่พ่อยังมีชีวิตอยู่ใส่บาตรให้ผมอุทิศส่วนบุญกุศลจากการใส่บาตรให้พ่อโดยตลอด เมื่อย่าเห็นว่าผมคลายความเศร้าโศกลงได้แล้วย่าจึงได้กลับไปอยู่บ้านตามเดิม งานบุญใหญ่งานบุญประทายข้าวเปลือก แม่คอยสังเกตผมอยู่โดยตลอดว่าผมหยุดงอแงหรือยัง แล้วแม่จึงได้เอ่ยชวนผม ไปทำบุญให้พ่อด้วยกันไหม ผมตอบแม่ไปว่า ผมก็ทำอยู่เนี่ยทุกวันแล้วจะไปทำที่ไหนอีก ผมเกิดความรำคาญหงุดหงิดขึ้นมาทันทีเพราะผมก็ทำอยู่แล้วแม่ยังบังคับให้ผมไปทำบุญอีก แม่คงเริ่มเครียดขึ้นมาบ้างเหมือนกัน ดูสีหน้าแม่แล้วไม่ค่อยสบายใจเหมือนเมื่อตอนที่พ่อยังอยู่เลย แม่ตอบผมกลับมาว่า ไปทำบุญงานบุญประทายข้าวเปลือกกับพระหลวงตาไงเป็นงานบุญใหญ่ประจำปีทำเดือนกุมภาพันธ์ พ่อจะได้บุญเยอะๆลุงต้องเห็นสีหน้าแม่ตอนนั้นผมนึกถึงแล้วผมสงสารแม่อยากจะขอโทษแม่ที่แม่พยายามจะอธิบายให้ผมเข้าใจ แม่คงเห็นผมเป็นคนเกเรเพราะตอนพ่อยังอยู่ผมไม่เคยสนใจจะไปทำบุญกับแม่เลยสักครั้งเดียวก็ไม่เคย จนแม่เลิกชวนถึงเวลาแม่ก็ออกไปแต่เช้าไปทำบุญกับหลวงตามหาบัว ผมก็อยู่กับพ่อโดยตลอดอย่างที่บอกลุงไปแล้ว แม่พยายามบอกกับผมว่า ไปเถอะไปทำบุญกับพระหลวงตาจะได้ส่งบุญกุศลให้พ่อได้เยอะๆทำกับพระอรหันต์ผู้บริสุทธิ์บุญของพ่อจะได้เต็มๆและเร็ว ผมตอบแม่ไปว่า บุญจะเยอะสักแค่ไหนกันบุญก็เหมือนกันหมดนั่นแหละแล้วทำไมตอนย่าอยู่แม่ถึงไม่ชวน ผมไม่อยากไปหรอก แม่ต้องใช้ความพยายามอย่างมากที่จะอธิบายให้ผมเปลี่ยนใจไปหาพระหลวงตาให้ได้ พูดกับผมว่า เพราะย่ากับผมไม่เชื่อเรื่องบุญไม่เชื่อพระหลวงตาจึงไม่อยากชวน อีกอย่างย่าแก่แล้วคงไม่สะดวกในการเดินทางไปไหนไกลๆคงจะไม่ไหว คุณลุงครับ ผมฟังแม่พูดกับผมแล้วใจผมยังไม่ยอมรับและยังมีอารมณ์ขุ่นเคืองตลอดเวลาที่ฟังแม่พูด อย่าหาว่าผมดื้อด้านเลยนะครับ ผมยังมีความรู้สึกเหมือนกับตอนที่พ่อยังมีชีวิตอยู่ ผมพูดกับแม่ว่า แม่ก็รู้ว่านุ่นไม่เชื่อและแม่คิดว่านุ่นจะไปเหรอ แม่ฟังผมพูดจบแล้วแม่หยุดไปพักหนึ่งแล้วตอบกลับมาว่า นุ่นไม่ไปก็ได้แต่นุ่นไม่สงสารพ่อเหรอพ่อจะได้ได้บุญใหญ่พ่อจะได้สบายและได้มีความสุขมากๆไงล่ะ ตอนนั้นผมยังไม่เชื่อในองค์ท่านไม่รักท่านเพราะใจยังฝังแน่นเหมือนเดิมแบบพ่อ ผมเหมือนคนโง่เห็นแก่ตัวจึงตอบแม่ไป โอ้ยหลวงตาอีกละอะไรๆก็หลวงตา แม่เนี่ยหลวงตาหมดทุกอย่างเลยนะ พอผมพูดอย่างนี้แม่ก็เงียบไป ผมดูหน้าแม่รู้ว่าแม่เสียใจแต่ไม่มีน้ำตาเห็นแต่แววตาแม่เหมือนท้อแท้หมดเรี่ยวแรง ลุงครับผมทำให้แม่เสียใจผมสงสารแม่ แต่ลุงเข้าใจไหมครับว่าแรงฮึดผมยังมีอยู่ ผมออกอาการปั้นปึ่งกับแม่เมื่อผมไม่พอใจ ผมเนี่ยบาปมากเลยนะครับคุณลุง อีกสักพักหนึ่งแม่ก็กลับมาพูดกับผมอีก นุ่นนุ่น เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ไปไหมล่ะไปทำบุญให้พ่อแต่ถ้าพ่อไม่ได้รับเราก็หยุดทำกัน แม่ก็จะหยุดเหมือนกันถ้าพ่อไม่ได้บุญนี้ ลุงครับ ผมโดนเข้าไม้เนี่ยเหมือนแม่มาท้าทาย ผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ จึงตอบแม่ไปว่า ได้ตกลงผมจะไปแม่ท้าเองนะ แม่ตอบทันทีเลยครับคุณลุง เออแม่ท้าไปนะ จึงต้องรับคำท้าของแม่ได้ไปก็ไป ลุงครับผมรับคำท้าของแม่ไปอย่างนั้นเองเพราะเกรงใจแม่ ผมเองก็รักแม่ไม่อยากให้แม่เสียใจ ผมรู้ว่าแม่รักพ่อมากแค่ไหน ผมเสียพ่อไปคนหนึ่งแล้วไม่อยากให้แม่ต้องเสียใจไปมากกว่านี้อีก ก่อนถึงงานบุญประทายข้าวเปลือกที่วัดป่าบ้านตาดของหลวงตา ผมก็ยังคงใส่บาตรให้พ่อเกือบทุกวันไม่อยากให้ขาด การใส่บาตรให้พ่อทำให้ผมมีความสุขที่ได้ถวายอาหารพระเพื่อพ่อจะได้รับส่วนบุญกุศล ผมเชื่อว่าการทำบุญใส่บาตรทำกับพระทั่วไปก็พอแล้ว ไม่อย่างนั้นคนจะใส่บาตรกันทำไมตั้งเยอะแยะทั่วไปหมดบางแห่งมีการขายอาหารเพื่อใส่บาตรโดยเฉพาะ เห็นพระมายืนคอยรับบาตรตรงนั้นผมก็ว่าสะดวกดีและบุญก็ถึงเหมือนกัน ผมคิดของผมอย่างนั้นไม่เคยมีใครอธิบายให้ผมเข้าใจว่า ใส่บาตรต้องมีสมาธิและมีความตั้งใจ เหมือนกับการตบมือต้องใช้สองมือ ผมใส่บาตรพระพระเป็นผู้รับ หากพระไม่ปฏิบัติไม่มีวินัยผลของการใส่บาตรของผมก็ไปไม่ถึงตามที่ผมต้องการ ผมเพิ่งมาเข้าใจในภายหลังแย่จังเลยนะครับคุณลุง ผมโง่อยู่นานทีเดียวคุณลุงอย่าว่าผมนะครับ ใกล้วันเดินทางไปวัดป่าบ้านตาดเป็นครั้งแรกผมไม่มีความกระตือรือร้นอะไรเลย อยากให้วันเดินทางยืดออกไปอีกนานๆเห็นแม่และน้าหน่อยเตรียมตัวพร้อมที่จะออกเดินทางเวลาไหนก็ได้ ดูมีความสุขจริงๆที่จะได้ไปวัด ทั้งสองคนคุยกันถึงเรื่องวัดเรื่องหลวงตาตลอดเวลาโทรศัพท์ไม่ได้หยุดหย่อน พูดกับคนโน้นทีคนนี้ทีไม่เห็นมีเรื่องอะไรมีแต่เรื่องวัดอย่างเดียว วันเดินทางมาถึงเร็วกว่าที่ผมคิด คุณลุงครับรู้ตัวอีกทีก็เดินทางแล้ว แม่และน้าจัดการให้หมดทุกเรื่องผู้ร่วมคณะเดินทางก็มีกันหลายคนมีแม่น้าหน่อยผมและป้าเล็กอีกคนหนึ่ง ร่วมกับคณะอื่นๆที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันอีกเป็นสิบคน ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาอิ่มเอิบเบิกบานคุยกันอย่างสนิทสนมเหมือนคบกันมาสักยี่สิบปี และสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ก็คือสิ่งที่ผมเองก็ไม่คิดว่าจะพบในชีวิต สำหรับผมมันคือเรื่องที่แปลกและอัศจรรย์ และเพราะสิ่งนี้จึงทำให้ผมต้องเข้าวัดมาทำบุญกับพระหลวงตาหรือหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาด ผมเคยเกลียดท่านเคยว่าท่านด้วยคำไม่ดีหลายๆอย่าง แต่ณตอนนี้ ผมขอเทิดทูนองค์หลวงตาไว้เหนือเกล้าด้วยหัวใจทั้งดวงเพราะกว่าที่ผมจะรู้อะไรต่ออะไรและกว่าที่ผมจะได้เข้าวัดผมก็ต้องแลกด้วยชีวิตของพ่อทั้งชีวิต ผมยอมรับว่าผมกับพ่อเป็นคนโง่ที่เคยว่าท่านเกลียดท่าน แต่ตอนนี้ผมรักองค์หลวงตามากที่สุด รวมถึงพ่อของผมก็รักหลวงตามากที่สุดเช่นกัน ท่านเป็นที่หนึ่งในหัวใจของผมรองลงมาคือพ่อกับแม่ ผมไม่รู้ว่าใครจะเชื่อหรือไม่ผมไม่รู้ว่าใครจะว่าอย่างไร ผมไม่รู้ว่าจะช่วยให้ใครที่ไม่เข้าใจในองค์หลวงตาได้เข้าใจในองค์ท่านมากขึ้นได้แค่ไหน แต่ผมรู้แต่ว่าเรื่องที่ผมจะเล่านั้นเป็นเรื่องอัศจรรย์ที่ทำให้คนอย่างผมที่ไม่เคยเชื่อเรื่องบุญเรื่องกรรมต้องเข้าวัดทำบุญให้กับพ่ออย่างที่ผมไม่เคยคิดที่จะทำ ในงานบุญประทายข้าวเปลือก ผมไปช่วยแม่อยู่ในกองเรือของป้าป้อมช่วยปักเงินเรียกคนมาทำบุญตอนที่เข้าไปใหม่ๆผมไม่เรียกใครเลยผมยืนปักเงินไปผมก็โมโหไปด้วยว่า นี่แม่ให้เรามาทำบ้าอะไรกันเนี่ยมายืนตะโกนเรียกคนทำบุญอยู่ได้ ไม่เห็นได้อะไรเลย ร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยข้าวก็ไม่ได้กินน้ำก็ไม่ได้กิน นี่คือสิ่งที่ผมคิดอยู่ณตอนนั้น แต่ผมก็ทำ วิญญาณพ่อมาหา เมื่อเสร็จงานบุญพวกเราก็กลับบ้านในคืนนั้นผมนอนอยู่ในห้องของตัวเองแม่นอนอยู่ในห้องพระที่ติดกับห้องนอนของแม่กับพ่อ น้าหน่อยนอนอยู่ในที่นอนของแม่ส่วนป้าเล็กนอนอยู่ที่ของพ่อซึ่งป้าเล็กไม่ถือ อยู่ๆแม่ก็วิ่งมาเคาะประตูห้องเรียกผม นุ่นนุ่นตื่นเร็ว ส่งเสียงเรียกผมดังลั่นบ้านจนผมต้องตื่น ผมตกใจหมดเลยครับลุง ผมจึงลุกขึ้นมาถามว่ามีอะไร แม่ก็ตอบว่า พ่อมาตามแม่มาเร็ว แล้วแม่ก็หมุนตัวเดินนำกลับไปห้องแม่ ส่วนตัวผมเดินตามไปพร้อมกับพูดว่า พ่อที่ไหนแม่พ่อตายไปแล้วพ่อไม่อยู่แล้วนะ แม่ก็หันมายืนยันว่า พ่อมาจริงๆนะ แล้วแม่ก็ลากมือผมให้เดินตามไปอย่างเร็ว พอไปถึงห้องน้าสาวของผมคือน้าหน่อยกำลังนอนอยู่น้าหน่อยพูดออกมาว่า นุ่นมาหาพ่อ แล้วยื่นมือมาหา ผมก็งงและไม่พอใจขึ้นมาทันที นี่เล่นอะไรกันนุ่นไม่สนุกด้วยนะถ้าไม่เล่นแบบเนี้ยจะมาแอบอ้างเอาพ่อมาเล่นนุ่นไม่เอาด้วยนะ ผมโกรธมากจริงๆผมกำลังหลับสบายแล้วมาเรียกผมแถมยังมาล้อเล่นกับผมอีก เป็นลุงลุงคงต้องโมโหยิ่งกว่าผมแน่ๆจริงไหม ผมจึงหันไปดูป้าเล็กซึ่งลุกขึ้นมายืนอยู่ปลายเตียง ป้าเล็กยังหันมาจ้องผมแล้วบอกว่า พ่อนุ่นมา ผมว่าป้าเล็กไปว่าป้าเล็กก็เป็นไปด้วยอีกคนจะเล่นอะไรผมไม่เล่นด้วยนะ ป้าเล็กมองหน้าผมเหมือนคนถูกผีหลอกหน้าซีดปากคอสั่นพูดกับผมว่า พ่อของหนูมาจริงๆมาแฝงน้าหน่อยอยากจะคุยกับหนู ทันทีที่ป้าเล็กพูดจบ น้าหน่อยที่กำลังนอนอยู่ตาก็หลับอยู่เลยก็พูดขึ้นว่า นุ่นนี่พ่อเองนะลูก คุณลุงครับ ผมขนลุกไปหมดเลย น้าหน่อยพูดออกมาได้อย่างไรว่าพ่อเองนะ ผมก็เห็นเป็นหน้าน้าหน่อยนอนหลับตาเหมือนคนนอนหลับธรรมดาแต่ปากพูดไปมือทั้งสองก็ยกขึ้นยื่นมาที่ผมเหมือนจะกอดผมผมเกิดมาไม่เคยเจออย่างนี้เลย ใจหนึ่งก็คิดว่าน้าหน่อยแกล้ง แต่พอหันไปมองแม่และป้าเล็กทุกคนก็ดูงงๆเหมือนผม ไม่น่าเชื่อพ่อจะมาได้ยังไง ลุงครับผมทำใจแข็งมองน้าหน่อยที่หลับตาอยู่พูดว่า นี่พ่อตายไปแล้วนี่ น้าหน่อยตอบผมทันทีว่าใช่แต่พ่อมาแฝงนะเพื่อมาหานุ่น แล้วพ่อก็ร้องไห้น้ำตาไหลจากตาทั้งสองข้างของน้าหน่อยทั้งๆที่ยังหลับตาอยู่เสียงพูดก็เป็นเสียงน้าหน่อย ผมยิ่งเพิ่มความวุ่นวายใจไปหมด